อ่ะสบายดีสบายดีผมสกปรกสก้นเนาะมันแต่ถ้ามันตัดผมคือเก่าเนาะสำหรับสางขั้งเองเนาะไอ้ตัดผมเนาะจะทันทีเนาะก็เป็นนังบาร์เป็นนังบาร์เนาะสร้างขั้วเองเนื่อเนาะตัดผมเนาะจะทันทีกับม่หลันเนาะสามสี่คนขายเป็นเบื้องในคุณท่านแดดไว้หน่อยนะเดี๋ยวให้อีกสองคนเนาะเพื่อสร้างการเนาะเนื้อสองคนเพื่อสร้างกเดินเนาะนี่หาคนมาตัดผมอ่ะสางขั้งเองก็สีตาเนาะจะทันทีกับไ่าใส่ตังเนาะคือโบใส่ตังมันตังมีแต่วโบบนนางเนาะตังมีแต่วโบบนนางเนาะใส่ระบบยืนเนาะ โอ้เมเจมื่อบ่เกิดแจงแล้วแจงละอามนม้นทออผู้ดีละขี้เช่าเลยอวน่าเลยบันมาแต่ว่ามีตะกองไหมตะกองได้ดตะกองมายืนเแยงกันนตะกองตะกองตะกองเกาเด้ตะกองเกาเด้ดิมีตะกองไหมตะกองไหมตะก็ตะกองตัวนี้นี่ล่อขึ้นล่อหาพีนกรอว่ะ เยาวาต้องเ็นบิ่งนี้วาโอ้คนนึ่รอปมึงบอกมันรอปะนายก็สนเกอดคนหนี่มึงบอกคุณรอะนายก็สองอสองมาเลยเอ๊มึงบอกคอยรอพี่น้องมันบอกคอยรอเนาะอปะบอปะอปากูรอเออเออเออนี่มันบอกคอยรอพี่น้องบอกว่ามึงแค่รอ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 สหยดเต็มใจเลยคอยรอคอยรอ คยรอดนี่จะว่าคุยสิไพุชซาบ่พี่นอะไรไกระเทยไไกระเทยักแเอะเอเพี่ไปกระเทยักแปว่าม่เห็นเนี่ยหรอพี่นอะเลยมันไหนกดผิวสีใครเป็นผิ่สีสับจะรับเนี่ยตัดมันมีคูมันเถอะูมันได้ดี ไปบอกก็กล่องคนนกกล่องคนน้ำไมบอกก็ทำผู้ส้มมากเ้ยพี่น้องเอ้ยอนี้ก็าทีมาตัดบ่ม้สมมาบอกห้ีแต่ว่าเฉพาไปวอีไปบ่เ้อียจว่าือเราเไปว่าว่ามึงบอกคือนอีั่นมันเป็นยูทบเบอร์ได้ แล้วก็นี่บอจับสมแลนนี่ตะวันนั่นบอกมึงมึงบอจับถูกเลยจับสมแลนก็วก็นี่นี่แล้วมันจับสมแลนแลนต้องให้หน้าให้ก็กินพ่อดีแลนน้องตรงแลนรัดทรงมันก้นก็ทากินอยู่แบบกูไปก้นใครบันจะกินซ้ำถามว่าอันเนี้ยเป็นยังไงเนี่ยหน้นตาพันวยเหรอ นี่เด็กก็นี่เด็กนั่งนั่งเฝ้ายอมนั่งเฝ้าห่อสมิวไปกินอ๋อเราเราทานทานทานเองกล้าสบายดีพี่เนาะทานเองนินิพี่เนาะฮัตตัตฮัตแปงเร่เร่เสียนะอะไรนะฮะนี่ยอะไรปะนะฮะนี่โอ้ย ยิงยาไม่ตาคกับสนัยเขาเลยนะกระเดียยมดอหน่อสำหรับส่งผมยิงบาเรติกหัวคงเยอะรอแล้วเอ้าเรียบร้อยแล้วยิ่งแคลนมามาทานพรมาเออขอลาไปก็นเลยพว่นี่